เที่ยวแรกเอาแล้วเรือพาพรเรือพิจิตรเรือพิจิตรสุภาพรสามนาทีเรือพิจิตรเรือสามนาทีเรือพิจิตรเรือสามได้ท่ามาท่ามาไม่ได้ครับท่ามาขับตามเรือตกเองเอาแล้วเฮ้ยดูว่าเรือจะแข็งท่ามาเรือลุ่มแม่น้ำน่านเรือสุภาพรลุ่มแม่น้ำยมเรือลุ่มแม่น้ำยมอยู่ในเรื่องน้ำแดงแต่มือเริ่มขึ้นไม่ขึ้นใครนั่งดีกว่าหัวเทียนใครจะโดดนะใครจะหลบนะใครจะพาเอาละครับเดี๋ยวไม่น่าเที่ยวนี้ก็ไม่แน่พี่น้องชาวเรือเพราะว่าเราก็แบนอยู่แบบนั้นที่เราไม่ธรรมดาแต่ว่าเรางานเป็นพอครับที่บ้านสนามบางกระตู้ที่ตะวันออกเรือทัพท่าทันทีตีเต้ตีเต้ตัดแสงแสงแล้วตีเลย
ทำได้ก็ไม่ได้พายอัดพายอัดพายอัดแล้วเรายังสุดท้ายแผนทำไทยจะหนีเอาแล้วพอนาทีจะใช้พอนาที
เจ้าแซง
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 พอนาที
เจ้าแซงเข้าเส้นชัย โอ้ย
โอ้โห
ก็ตัดสินครับ
โอ้โห
ลงน้ำ
อร่อย
แดงครับสุภาพรชนะเที่ยวแรกสุภาพรชนะเที่ยวแรกครับพี่น้อง
นิดเดียว
ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ